สิมาแกงหน่อไม้สดนะครับแซ่บๆสู่กินนะครับมื้อนี้ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะครับต้มจืดแล้วนะครับ แกงใส่ปลาหมึกนะครับโอ้ปลาหมึกแห้งนะครับ ปลาหมึกเข้ามาฉีกก่อนเนาะ แล้วก็เครื่องมันก็จะมีบักพริกนะครับ ตะไคร้ซอย หอมแดง บักพริกโดดนะครับ ก็สิพวกผักก็สิมีเนาะมีเห็ดนะครับนี่เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวสดๆนะครับ สิมีข้าวโพดนะครับข้าวโพดผมสิมาตำเห็ดข้าวเบื่อเนาะ ก็สิมีฟักทองอ่อนนะครับเนี่ยฟักทองอ่อนเฮา มา หั่นๆเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ แล้วก็ยอดอื้อเนาะหรือว่ายอดฟักทองนะครับ สิมีกระเจี๊ยบเนาะ โอ้เครื่องหลายนะครับมื้อนี้ ต้นหอมผักชีนะครับ สุดท้ายก็สิใส่ใบชะอมเนาะหรือว่าผักขานะครับ อันดับแรกนะครับเฮามาคั่นยานางก่อนเนาะมายองยานางก่อนนะครับ คนอีสานเขาเอิ้นยองเนาะคนไทยก็สิเอิ้น ขยี้หรือว่าคั่น ว่ากันไปนะครับ กรองเอาแต่น้ำมันเนาะ นี่ครับคั่นด้วยมือนะครับแบบบ้านๆเนาะ ออกมาเป็นน้ำยานางแบบนี้นะครับ ส่วนข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ผมก็สิมาฝานเฮ็ดเป็น ข้าวเบือนะครับเนาะ เฮาก็สิมาฝานแล้วก็สักสองฝักนะครับ เฮาก็สิมาตำเฮ็ดเป็นข้าวเบือเนาะ ตำให้ละเอียดนะครับไผบ่มีก็เอาข้าวเหนียวแช่เด้อครับเด้อ มาตำแทนนะครับ พอตำละเอียดแล้วหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ครับหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะเอามาเฮ็ดข้าวเบือนะครับ สูตรบ้านๆนะครับ ต่อไปเฮาก็สิมาตำบักพริกนะครับพริกกะเหรี่ยงเนาะประมาณ20เม็ดนะครับเผ็ดๆแซ่บๆเลยนะครับ หัวหอมแดง หัวหอมแดงเฮาก็ตำพอบุบพอนะครับบ่ต้องตำละเอียดปานใดเนาะ เรียบร้อยแล้วครับเฮาก็สิมาเอาหม้อตั้งไฟเนาะ เอา หน่อไม้สดใส่นะครับ ตามด้วยน้ำยานางนะครับ ใส่ให้มันท่วมหน่อไม้ไปเลยนะครับ นี่พอใส่ไปแล้วนะครับเฮาก็สิใส่เครื่องแกงที่เฮาตำไว้นะครับพริกกับหัวหอมแดงเนาะ ส่วนข้าวโพดนะครับอันนี้เฮาก็มา คนก็ใส่น้ำยานางให้มันแตกก่อนนะครับเฮ็ดเป็นข้าวเบือเนาะ พอคนให้มันแตกแล้วเฮาก็มาเทใส่ในหม้อเลยครับ นี่ครับเทใส่ในหม้อเลยครับเฮ็ดเป็นข้าวเบือนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ครับ หลังจากนั้นเฮาก็คนเนาะคนให้มันเข้ากันนะครับ ใส่ตะไคร้ซอยเข้าไปเลยนะครับ ตามด้วยฟักทองนะครับ ฟักทองอ่อนเนาะ ตามด้วยเห็ดนะครับ นี่เห็ดบด เห็ดขอนขาวนะครับ ใส่เข้าไป จัดเต็มเลยครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้ เครื่องหลาย แซ่บๆ นะครับ นี่ครับ เฮาก็ปล่อยให้หม้อเดือดนะครับ หม้อกำลังสิเดือด เฮาก็คนแหน่นะครับ เดี๋ยวข้าวเบือที่เฮาตำมันสิติดก้นหม้อเนาะ เฮาก็คนๆ แหน่นะครับ คนไปนำ แกงไปนำนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้หม้อมันเดือดเต็มที่นะครับ จั่งมาปรุงนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้มันเดือดเต็มที่แบบนี้นะครับ เฮาก็คนๆ คนๆ ให้มันแหน่น้อยๆ นะครับ เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อเนาะ หลังจากนั้นเฮาเอาข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดส่วนหนึ่งเฮาไปตำเฮ็ดข้าวเบือเนาะ ส่วนหนึ่งเฮามาฝาน ฝานบ่ต้องตำนะครับ เอามาใส่แกงหน่อไม้เนาะ เวลากินมันสิเคี้ยวนึบๆ ดีนะครับเนาะ ตามด้วยกระเจี๊ยบนะครับ ตามด้วยปลาหมึกแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งเฮาก็ไปล้างก่อนเนาะ ล้างเฮาก็มาฉีกจักครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าใส่เป็นโตมันสิโตยาวไปนะครับ พอหม้อเดือดเฮาก็เริ่มปรุงเลยนะครับ ปรุงด้วยน้ำปลาร้าก่อนนะครับ ใส่จัก 2 ทัพพีนะครับ ให้มันนัวๆ ไปเลยนะครับ แกงหน่อไม้ก็สิขาดน้ำปลาร้าบ่ได้นะครับ ตามด้วยแป้งนัวนะครับ รสดีนะครับ ต่อไปครับใส่น้ำปลานะครับ ใส่จักทัพพีหนึ่งนะครับ ใส่แล้วเฮาก็คนๆ นะครับ พอใส่เครื่องปรุงแล้วเฮาก็ลองซิมเบิ่งนะครับ สิเอารสชาติใดก็ตามใจชอบ ซิมแล้วเฮาก็ตามด้วยผักเลยครับ ก่อนสิยกลงจากเตาเนาะ เฮาก็ตามด้วยผักเลยนะครับ เพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้ว เฮาต้มจืดแล้วมันก็สิสุกง่าย เฮาก็ใส่ผักไปเลยนะครับ ตามด้วยชะอมหรือว่าผักขานะครับ บ้านเฮาเอิ้นผักขาเนาะ ต้นหอมผักชีก็ใส่ลงไปเลยครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ กลิ่นชะอมก็สิออกเลยนะครับ กลิ่นผักขาหอมเลยครับ ไผบ่มีชะอมก็ใส่ใบแมงลักนะครับ หรือว่าผักอีตู่ก็ได้นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ บางคนเพิ่นก็บ่มักกินชะอมเลยครับ มันก็สิเหม็นนะครับ บางคนครับ ก็เฮาก็เลือกเอานะครับ ตามด้วยลูกโดดแหน่จักหน่อยครับ ก่อนสิปิดแก๊สเนาะ เฮาก็คนไปคนมาแล้วครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ยกลงจากเตาเลยครับ พอก่อนสิยกลงก็ซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะ นี่ครับ โอ้ ใส่เครื่องหลายนะครับมื้อนี้ โอ้ แบบจัดเต็มเลยครับ เครื่องหลาย เป็นตาหน่ายครับมื้อนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือขบวนการง่ายๆ เนาะ เฮ็ดง่ายๆ ครับ หลังจากนั้นก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ พอรับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณครับผม